สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียนเหนือเซียนนะครับผมกลับมารับชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างหมากฝ่ายสีขาวท่านอาจารย์นกกระจิบอวยชัยกองศรีพบกับหมากฝ่ายสีแดงนะครับอาจารย์ตีร้านทองนะครับวิรุณบรรเจิดพงชัยเกมนี้นะครับจะสนุกสนานตื่นเต้นดุเดือดขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับเปิดเบีย้ยชฉสามขึ้นมาชฉสี่เตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวาตามที่ถนัดนะครับอาจารย์ตีทองนะครับตั้งตั้งรับด้วยเบีย้ยชฉหกไปชฉห้าอาจารย์นกกระจิบปูเบีย้ยคู่กลางกระดานอาจารย์ตีทองนะครับพัฒนาม้าขึ้นนะครับไปที่จอเจ็ด และม้าตัวนี้นะครับช่วยป้องกันไม่ให้หมากขาวทิ่มเบีย้ยสูงหน้าโคนที่ฉาห้าเรียกว่าเบีย้ยสูงมรณะนะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาม้าขึ้นมาฉาสามเป็นม้าขวานะครับอาจารย์ตีทองนะครับพัฒนาโคนขึ้นฉ7เจ็ดถูกหมากให้รัดกลุ่มนะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาเม็ดขึ้น อาจารย์ตีทองพัฒนาเม็ดขึ้นคอ7อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาเม็ดขึ้นจอ3อาจารย์ตีทองนะครับเปิดเบี้ยคอ6ไปคอ5เตรียมตั้งรับในรูปของไม้โยงขวาอาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยขอ3ขึ้นมาขอ4เหตุผลที่เวลาคู่ต่อสู้เดินเบี้ยหน้าโคนอีกฝ่ายต้องขึ้นเบี้ยหน้าม้าขึ้นมาทันทีนะครับ พื้นฐานตรงนี้จะอยู่ในตำราสเส้นทางสู่เ็มของท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับซึ่งได้กล่าวไว้ว่าทุกครั้งที่คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยหน้าโคนอีกฝ่ายจะต้องเปิดเบี้ยหน้าม้าขึ้นมาทันทีนะครับเพื่อได้เปรียบเชิงเบี้ยนะครับเปิดช่องรุกทางด้านปีกซ้ายหมากมีความเหนียวแน่นนะครับนี่คือเหตุผลอาจารย์ตีทองพัฒนาม้าขึ้นคอ6ครับ ลักษณะม้าที่ผูกโยงสูงทางขวาแบบนี้เรียกว่าม้าโยงขวานะครับอาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับขึ้นมางอสองผูกโยงกันสูงทางขวาเรียกว่าม้าโยงขวาเช่นเดียวกันอาจารย์ตีทองปูเบีย้ยงงอหกไปงอหเป็นเบีย้ยคู่กลางกระดานอาจารย์นกกระจิบพัฒนาคนขึ้นคอสอง อาจารย์ตีทองลำเลียงเม็ดขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ดนะครับโคนฉอสองอาจารย์ตีทองพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ดเป็นรูปหมากเดียวกันเลยนะครับผมเป็นศึกไมายงขวามาตรฐานอาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นขอไข่สเมื่อโคนขึ้นมาที่ขอ3จะเรียกเป็นมายงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับ อาจารย์ตีทองนะครับพัฒนาขุนขึ้นที่งอเในตำแหน่งขุนวังในนะครับอาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้นจอสองตำแหน่งขุนวังในเช่นเดียวกันอาจารย์ตีทองนะครับนำเรือมากดต่อขุนเรือยอมาจอ8 อาจารย์นกกระจิบนะครับเลือกแปรขบวนด้วยเบี้ยริมนะครับเบี้ยกอสท่านใดที่กำลังศึกษาการแปรขบวนโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยแม่บทเบี้ยกอสต้องตั้งใจดูเกมนี้ให้ดีๆนะครับผมจุดประสงค์ของเบี้ยคู่นะครับต้องการจะส่งมาไล่ม้าทำลายม้าขวานะครับอาจารย์ตีทองนะครับ ตัดสินใจตั้งรับด้วยการยอมเสียเบี้ยใน,ในกินออกนอกนะครับอาจารย์นกกระจิบใช้โคลนกินอาจารย์ตีทองนำเม็ดนะครับขึ้นไล,ล่โคนอาจารย์นกกระจิบถอยโคนนะครับลงไปที่กอไก่สามอาจารย์ตีทองกินตัดเบี้ยกลางกระดานที่จอสี่อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินขึ้นมา เพื่อรักษาหน้าเบี้ยไว้นะครับอาจารย์ตีทองลำเลียงโคนขึ้นงอหอาจารย์นกกระจิบนะครับขยายม้าขึ้นมาที่ขอไข่สอาจารย์ตีทองตัดสินใจใช้เบี้ยน,นอกนะครับกินตัดเบี้ยนในที่ชฉสี่ อาจารย์นกกระจิบนําเบี้ยกินขึ้นมานะครับลักษณะการกินเบี้ยรักษาหน้าเบี้ยเป็นเบี้ยคู่นะครับเพื่อควบคุมพื้นที่กลางกระดานอาจารย์ตีทองนะครับยันเบี้ยริมไว้อาจารย์นกกระจิบนําเรือยอนึงนะครับมากดต่อขุนสร้างกลยุทธ์การกด บ,บังคับขุนอาจารย์ตีทองนะครับต้องหลบตัวหมากตอนนี้นะครับสถานการณ์แลกหมากฝ่ายละสามเบี้ยนะครับพิจารณาตำแหน่งของขุนขุนของหมากขาวอยู่ค่อนข้างปลอดภัยกว่าขุนของหมากสีแดงนะครับหมากสีแดงอยู่ค่อนข้างโล่งนะครับแต่ตอนนี้ ถือว่ายังปลอดภัยทั้งคู่นะครับต่อมานะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับดึงโคนที่อยู่ด้านข้างกลับไปเตรียมใช้งานอาจารย์ตีทองเดินเบี้ยฉ .6 ไปฉ .5 ห้าทำลายเบี้ยกลางกระดานนะครับ แต้มนี้ดีที่สุดนะครับบังคับหมาขาวต้องเดินขึ้นมาเป็นเบี้ยสูงนะครับอาจารย์นกกระจิบไล่โคนอาจารย์ตีทองลำเลียงโคนขึ้นอาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าโคนตัวนี้นะครับยืนอยู่ในตำแหน่งเซนเ,นเตอร์นะครับพร้อมที่จะบุกเข้าไปไล่ม้าและพร้อมที่จะขึ้นไปที่ตาคอส อาจารย์นกกระจิบนะครับดึงม้าถอยกลับไปมา้าฉอไปงอสองนะครับอาจารย์ตีทองนะครับจังหวะนี้นำโคลบุกขึ้นไปและเรือของหมากสีแดงนะครับยังไม่ได้มาอยู่งอแไม่เช่นนั้นโคนสามารถที่จะไปตีรุกได้นะครับผม ดังนั้นอาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าโคนตัวนี้เป็นโคนตัวเก่งตัวอันตรายนะครับจึงนำโคนขึ้นมาแลกเรียกเทคนิคนี้ว่าการตัดตัวบุกนะครับการแลกตัวบุกของคู่ต่อสู้ออกไปนะครับถือได้ว่าเป็นการตั้งรับอย่างหนึ่งในการเล่นหมากรุกนะครับถ้าหาก อาจารย์ตีทองถอยโคนกลับอาจจะถูกเบี้ยวคว่ำขึ้นมาไล่นะครับถ้ายืนอยู่เฉยๆก็จะถูกโคนกินเบี้ยกินถูกม้ากินจะเห็นว่าการขึ้นโคนจังหวะนี้นะครับของท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นการทำลายจังหวะของท่านอาจารย์ตีทองนะครับดังนั้นโคนตัวเก่งของอาจารย์ตีทองนะครับ ในเกมอาจารย์ตีทองตัดสินใจกินแรกโคนรุกครับม้านะครับขึ้นมากินอาจารย์ตีทองนำเรือออกคลองครับอาจารย์นกกระจิบขยับขุนนะครับป้องกันไว้อาจารย์ตีทองนำเรือกอมางอ8แรกอาจารย์นกกระจิบนะครับถอยมา้า ลงไปปิดนะครับไม่แลกด้วยเพื่อต้องการรักษากำลังการบุกไว้และการถอยม้าไปตานี้พร้อมที่จะลำเลียงโคนนะครับไหลโพรงกระรอกของโคลเลยนะครับผมอาจารย์ตีทองดึงโคนนะครับกลับมาตั้งรับสถานการณ์หมากตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ผมให้หมากขาวมีพื้นที่สูงกว่าเบี้ยสูงนะครับลักษณะตำแหน่งหมากอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีกว่านะครับตอนนี้ความเป็นมือนำให้อยู่ที่หมากฝั่งขาวนะครับส่วนหมากฝั่งแดงนะครับจะต้องตั้งรับให้ดีๆนะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับใช้โคนขึ้นขอไข่สาม อาจารย์ตีทองเดินโคนขึ้นงอเอาจารย์นกกระจิบนำโคนตั้งคอสอาจารย์ตีทองดึงม้านะครับถอยกลับมาขอไข่แเตรียมนำโคนขึ้นไปรับที่คอหอาจารย์นกกระจิบขยายม้าขึ้นมาขอไข่ส จ่องที่จะกินเม็ดนะครับใช้โคนตัดเม็ดและเป็นการเปิดคลองเรือนะครับเตรียมที่จะเดินเม็ดขึ้นมาแรกสถานการณ์ตอนนี้ตำแหน่งหมากให้หมักขาวดีกว่าแล้วนะครับผมอาจารย์ตีทองต้องตั้งรับให้ดีๆนะครับอาจารย์ตีทองนำโคนขึ้นไปรับครับ จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบชิงความเป็นมือนําในการบุกเข้าโจมตีด้วยการเดินเม็ดขึ้นมาแรกท่านผู้ชมจับตาดูจังหวะการเดินเม็ดมาแรกให้ดีๆนะครับนี่คือแต้มการนําเม็ดมาแรกเพื่อตัดตัวป้องกันของหมากสีแดงออกไปนะครับถือว่าเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับในระดับสุดยอดเซียนนะครับอาจารย์ตีทองนะครับขึ้นมา ไปตั้งรับอาจารย์นกกระจิบนะครับวางแผนที่จะซ้อนเรืออาจารย์ตีทองนะครับขยายม้าขึ้นไปจับกินเบีย้ยอาจารย์นกกระจิบนะครับใช้ขุนขึ้นมาผูก อาจารย์ตีทองตัดสินใจดึงม้ากลับมาตาเดิมถือว่าเป็นการเดินม้ากลับไปกลับมานะครับเสียทีเดินนะครับอาจารย์นกกระจิบได้จังหวะเดินซ้อนเรือ จังหวะนี้นะครับอาจารย์ตีทองนะครับนำเรือที่ช .8 นะครับมาที่ชอ .8 อาจารย์นกกระจิบนะครับนำขุนถอยกลับไปชอ .2 อาจารย์ตีทองนำเรือมาช .8 และจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับชิงจังหวะบุกก่อนด้วยการกินตัดเม็ดจับตาดูจังหวะช่วงนี้ให้ดีๆนะครับหมากขาวเริ่มโจมตีหมากแดงแล้วนะครับด้วยการใช้เม็ดกินแรกอาจารย์ตีทองตัดสินใจใช้โคนกินและจังหวะนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับโชว์แต้มเด็ดนะครับของเกมนี้ด้วยการยอมเสียโคนที่คอสีฟรีนะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับนำมาที่ขอไข่สามบุกขึ้นมาที่งอสเพื่อจับกินเบีย้ยเตรียมกินเบี้ยรุกคาดกินเรือนะครับ โดยยอมเสียโคนฟรีเลยนะครับท่านผู้ชมพิจารณาแต้มแบบนี้ให้ดีๆนะครับถ้าทางตำราอาจารย์เซียนป่องก็จะเรียกว่าลูกสูตรนะครับผมตำราอาจารย์นกกระจิบเรียกว่ากลยุทธ์สุดยอดเซียนนะครับถ้าเป็นช่องของน้องคาราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับก็จะเรียกว่าหมากเด็ดแต้มเซียนนะครับการเดินหมากลักษณะนี้นะครับเรียกว่าหมากเด็ด อาจารย์ตีทองนะครับไม่เห็นแก่การกินโคนนะครับอาจารย์ตีทองใช้โคนกินม้าไปก่อนอาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับกินขึ้นมาเกาะกินเบี้ยเหมือนเดิม อาจารย์ตีทองนะครับจังหวะนี้ถ้าจะผูกเบี้ยแต้มนี้นะครับต้องถอยม้านะครับลงมาผูกถ้าถอยม้าลงมาผูกจะถูกม้านะครับตีรุกและเรือฟรีนะครับถูกกินเรือฟรีถ้าหากว่านำเรือขึ้นไปผูกเบี้ยที่ชอช้าง6 อาจจะถูกม้านะครับลงมาตีรุกนะครับม้าลงมาตีรุกและม้าบุกเข้ามาที่งอหกนะครับก็เป็นไปได้นะครับในเกมนะครับอาจารย์ตีทองตัดสินใจยอมเสียเบี้ยนะครับเหมือนจะพลาดนะครับผมนำเรือนะครับมาคอแปดถูกม้านะครับกินเบี้ยตีรุก คุณหลบมาขอไข่8อาจารย์ตีทองอาจจะวางแผนไว้คือเรือนะครับโจมตีโคนอาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับกินม้าและจับกินม้าอีกตัวม้าหลบนะครับเท่ากับเสียม้าฟรีนะครับจังหวะเมื่อกี้อาจารย์นกกระจิบไหลโคนบุกเข้ามา เรือคอมาจแปดจับกินม้าอาจารย์นกกระจิบยอมเสียม้าฟรีนะครับด้วยการเตรียมที่จะรุกจนนะครับนำโคลนกินเบี้ยทันทีถ้าหากว่าเรือกินม้านะครับจะถูกเรือตีรุกสองทีลุกจนนะครับและจังหวะนี้ท่านอาจารย์ตีร้้นทองยอมแพ้ไปนะครับผมเป็นท่านอาจารย์สุดยอดเสียนนกกระจิบหมากฝ่ายสีขาวเป็นฝ่ายชนะไปได้ในเกมนี้นะครับผม นะครับนี่คือศึกม้าโยงขวาสู้กันนะครับอาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยแม่แม่บทเบี้ยคู่ริมนะครับจุดสังเกตนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ได้สังเกตว่าการที่หมาขาวจะเล่นเบี้ยคู่ริมเพราะมองเห็นว่าคู่ต่อสู้มีขุนอยู่กลางกระดานขุนวังในนะครับ ดังนั้นถ้าท่านจะเล่นม้ายงขวาเบี้ยคู่ริมนะครับลองนำไปเล่นกับตอนที่คู่ต่อสู้เก็บขุนไว้ในตำแหน่งขุนวังในนะครับแล้วลองฝึกเล่นดูนะครับลองหาวิธีบุกโจมตีคู่ต่อสู้ดูนะครับเมื่อเล่นแล้วก็จะได้รู้ว่าเป็นอย่างไรเพื่อจะได้ศึกษาพัฒนาต่อไปนะครับ ครูพงษ์นะครับขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบและท่านอาจารย์ตีรันทองเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับได้แข่งขันต่อสู้ในเกมนี้ไว้นะครับเกิดประโยชน์ต่อพวกเราชนรุ่นหลังได้มารับชมเกมนี้ได้มาศึกษาหมากรุกไทยนะครับเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยลูกหลานไทยของเราตลอดไปนะครับผมขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองมากๆครับ หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนเหนือเซียนนะครับเพื่อแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่ยังไม่เคยเข้ามาศึกษาหมกรุกไทยได้มาศึกษากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้พี่ๆน้องๆนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ไว้ติดตามรับชมในคลิปหน้านะครับและอย่าลืมติดตามช่องที่สองของครูพง์ด้วยนะครับชื่อว่า Home c h e s s Academy นะครับผมซึ่งจะมีทั้งหมาครุกไทยมากรุกสากลให้ทุกท่านได้ศึกษากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพง์ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ